ผัวนี่นะเป็นสร้างเท้านานะ เหยียบขี้ก็เหยียบก่อนเหยียบน้ำก็เหยียบก่อนนะ
ตายโลด
แล้วไปที่ปลากันเลยปลาเลยปลา
เอาเลยกูแห้งย่านกูบ่ได้ยินคำนี้กูฝันได้ยินคำนี้มาแต่โดนแล้วป๋ากับป๋าเลยเว้ากับเว้าเด้อใครไม่ได้กันกับมึงวะตีให้กูไปนั่งให้เก็บเป็ดแหบสิมีแห้งก็ได้กับมึงบักอันนี้
เอา ปลาอีเลยกูเนี่ยคนตัดเดียวคำไหนคำนั้นเว้ย
เออมึงตับเดียวกูแห้งว่ามีหอดตับ
เออ
ขนาดมัน
มันอยู่กันไปมันบ่ดีแหละปากันเลย
ป๋ามึงกันหนีทำไม
กูขีดเส้นตายไว้เลยนี่เส้นตายไว้เลยเนี่ยนี่หัวพ่อหัวแม่กูไผมาเหยียบเป็นเรื่องเป็นเรื่องเลย
กูสิเหยียบมันไปหยังกูสิเหยียบมันไปหยังกูสิเหยียบมันไป
โอ้ มึงเก่งบ่ได้ปากันเลยมืออื่นพ่อกันคุณ3 โมงเช้าพ่อกันร้านค้าเลย
ไปพ่อไอ้หยังอยู่ร้านค้าพุ่น
กูจะไปเส้นเหล่าให้มึงไปจ่ายให้กูนี่นะ
โอ้ย มันก็มีแนวสิปล่อยมึงเอ้ย